อย่าลืม subscribe ด้วยค่ะ
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องแม่แนตอินอเมริกานะคะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับวัน สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเรามีเมนูผักโขมอบชีสนะคะ หรือว่าเขาเรียกอีกอย่างว่าอะไรนะ spinach dip เนาะ ก็จะเป็นผักโขมอบชีสบ้านเรานั่นแหละค่ะ มาฝากทุกคนนะคะแน่นอนว่าก็เป็นเมนูง่ายๆ แล้วก็สามารถทำตามได้ทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Hi.
I
<laughs>
got
อันนี้เป็นผักโขมดิบนะคะทุกคนนะซื้อมาเมื่อเช้านะ เดี๋ยว วันนี้
Okay, I'm going to do this one more time.
นะจะ เอาเขาต้มก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา ทำเป็นอบชีสต่อนะคะ
Why you need cold water? Man, why you need cold water?
นี่ไงหม่ามี้จะเอามาใส่อันนี้นี่แหละค่ะ
Oh my gosh. I think I make it. Gecko wanna swim. <laughs> Gecko is upside down. She's sick.
จริงๆทำผักโขมอบชีสใครอยากใช้เป็นผักโขมสดเลยก็ได้นะทุกคน แต่ก็จะใช้เวลาตอน ผัดเขานิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเอาเขาไป ช็อกน้ำเย็นต่อนะคะ โอ้ยน้ำมันมีเหม็นขี้มือหมดแล้วลูก นี่นะคะ ทุกคนพอเขาเริ่มอ่อนตัวลงแล้วก็พอแล้วนะคะ ลวกแค่ไม่นานมาก แล้วก็เอามาช็อกน้ำเย็นค่ะ นี่นะคะ ทุกคนหลังจากที่ช็อกน้ำเย็นเสร็จแล้วนะก็มาบีบคั้นเอาน้ำออกนะคะ เหลืออยู่แค่นี้เองทุกคนจากตอนแรกที่ซื้อมาประมาณ 3 กรัมนะคะคร่าวๆก็น่าจะประมาณได้ 1 โลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมเอาไปทำผักโขมอบชีสต่อไปค่ะ อันนี้เป็นผักโขมนะคะที่แนทต้มไว้เมื่อวันก่อนนะคะ
It looks old already.
มันไม่เอาหรอกลูกเพราะว่ามันต้มไงคะมันก็จะมีความแบบว่า
Oh man, why is so cold?
เล็กลงนิดนึง ใช่แบบเก็บไว้ในนี้นะลูก
Man, why it looks so green and can't dry?
อือหือ
Why it looks dry, mommy?
ค่ะไม่เป็นไร
Why so dry, man?
เพราะว่าพอหม่ามีต้มแล้วหม่ามีก็คั้น ตัวน้ำต้มออกนะคะ
Ew. You putting in bacon too?
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราต้องโรยชีส ด้านบนเนาะ มา โอเคค่ะทุกคนส่วนผสมหลักๆก็จะมีแน่นอนเป็น spinach นะคะ เป็นผักขมเนาะหัวหอมนะคะ มีเนย มี heavy cream นะคะ ก็คือครีมที่คนไทยเราเรียกกันนะเนาะแล้วก็ชีสนะคะ ไว้โรยหน้าตอนที่เราเอาเข้าเตาอบนะ แล้วก็เป็นเบคอนนะคะ เป็น เกลือ แล้วก็พริกไทยนะคะสำหรับเบคอนแนะนำนิดนึงว่าเพราะ ว่า
Miss, I go to stand up.
ได้แป๊บนึงขอมีบอกพี่สำหรับเบคอนนะแนะนำว่าใช้เป็นแบบหนาๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราเอาไปผัดเนี่ย เวลากินมันก็จะได้ texture ของเบคอนนะแต่ถ้าเราเอาแบบใช้บางๆนิดนึงพอเราผัดแล้วมันแทบจะ หาเบคอนไม่เจอเลย โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะทุกคน
Thank you.
ตอนแรกเราหั่นหัวหอมก่อนนะคะ หั่นเป็นชิ้นเต๋าเล็กๆเลยนะทุกคนแล้วเราก็จะผัดเขานะคะ สำหรับเมนูนี้นี่เราจะกิน dip กับตัว แผ่นตอร์ติญ่าทอดหรือว่าจะกินเปล่าๆก็ได้เหมือนกันนะคะ เราจะไม่ได้ใช้เยอะมากนะทุกคนแค่พอให้มี ความหอมเวลาที่ผัดกับเนยนะคะ เพราะฉะนั้น หัวหอมนี่ไม่ต้องเลือกลูกใหญ่มากก็ได้นะคะ เราก็จะวางเขาไว้ก่อน3สไลด์ก็พอนะคะ ประมาณ โดยประมาณ ดึงเขาออกนิดนึงก็ได้ค่ะ เพื่อที่เวลาที่เราเอาไปผัดเนี่ย มันจะไม่ได้เกาะกันเป็นก้อนๆเนาะ แล้วก็หั่น
ถ้าฉันดูต้อง ถ้าพี่ต้อง homework ใช่ไหม
เดี๋ยวดูเดี๋ยวทำด้วยกันค่ะลูกของมามี
ไม่ต้องนะสิ แม่ you need homework again ด้วย
อะไรนะลูก
You need homework again. You need to read this book.
โอเคค่ะ นี่เรียบร้อย โอเคค่ะทุกคนต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการเอาหัวหอมแล้วก็เบคอนมาผัดนะคะ เราจะผัดกับเนยนะ เราจะใส่เนยไปประมาณ1ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ คนให้เนยละลายนิดนึง
Okay, I think I like it now since it has like pores and stuff and it's just not like smooth.
ใครจะผัดกับน้ำมันหรือผัดกับเนยก็ได้นะคะ เนยเขาก็จะช่วยเพิ่มความหอมเนาะ
A few years ago.
โอเค
So yeah, this is the only puffy paint that I have.
พอเนยเริ่มละลายแล้วเราก็ค่อยใส่หัวหอมลงไปผัดนะคะ
I'm going to try to cover up all the imperfections.
โอเค เนยเริ่มละลายละ ใส่หัวหอมที่เราหั่นไว้เมื่อกี้ได้เลย เทคนิคที่ทำให้รู้ว่าหอมสุกแล้วก็คือความฉุนของหอมเนี่ยจะหายไปนั่นก็หมายถึงว่าตัวหอมเนี่ยสุกได้ที่แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนนะใส่เบคอนเข้าไปแล้วนะ พอมันของเบคอนเขาออกมานะ รวมกับกลิ่นหัวหอมก็คือตอนนี้หอมมากๆนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะแนทก็จะ แอดตัว spinach ลงไปเลยนะคะ spinach นี่ ผักโขมนี่ใครจะใช้แบบสด แบบ แช่แข็งก็ได้หมดนะทุกคน แต่แนทก็จะ ย่นระยะเวลาการคลุกของเขานิดนึงด้วยการเอาไปต้มก่อนนะคะ แล้วก็เอามาผัด นี่ค่ะ แล้วก็เบาไฟลงนิดนึงนะคะจากตอนแรกที่เราใช้ไฟค่อนข้างแรง ผัดให้เขา เข้ากับตัว มันของเบคอนแล้วก็หัวหอมนิดนึงนะคะ โอเค ลงไปเลยเราจะไม่ได้ให้เขาแบบมีความ แฉะมากนะทุกคนค่อยๆกะเอา ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ ลองดูนะคะ ว่าเขามีความ ซอสเยอะไปไหมแบบดูมันดูแฉะไปไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเราจะไม่ให้เขามีความแฉะมากนะทุกคนแค่พอมีความดูมีความเป็นคลุกคลิกเนาะ เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากเลยนะทุกคนเพราะเขาเริ่มเดือดใช่ไหมคะ แล้วก็จะ ใส่พ
Man, what you say a while ago?
ริกไทยนะคะ
Man,
จ๋า
what you say a while ago? You say that was Daddy?
หมอมินนึกว่า daddy กลับมาแล้วค่ะแต่ไม่ใช่ลูก อันนี้ก็จะเป็นเกลือนะ คะ
Who was it?
Neighbor เราจะไม่ปรุงเขาเค็มมากนะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาเข้าเตาอบแล้วเราโรยชีส ที่ตัวหน้าของ spinach อีกทีนะคะความชีสเขาก็จะมีความเค็มด้วยเพราะฉะนั้นก็แค่พอมีรสเค็มนิดนึงตอนที่เราปรุงอะนะคะ ลองชิมรสดูนะคะ แล้วก็ เบคอนมันก็จะมีความเค็มนิดนึงนะทุกคนเพราะฉะนั้น พอใส่เกลือแค่นิดเดียวไม่ต้องเยอะมากทุกอย่างก็จะลงตัวค่ะ หัวหอมพอสุกแล้วนะคะ มันจะมีความหวานมากๆเลย โอเคเดี๋ยวให้เขาเดือดสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวนี้มาแล้วเนี่ย
Yes, I know.
How you know?
I And then why you so crazy?
Oh, when did you get haircut?
Dude.
Already?
Why is so crazy?
I wasn't giving it on the wall and cut. I just got shape up like the side. Like easier to stop.
Oh, like that is like shave,
But not like shape, but like sever.
like trim bit.
Look at the sides. Like look.
Ah,
Awesome!
yeah, look nice.
Once again, so I just wanted to be creative and try new things. Anyway, so today I thought we could
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ตัว spinach ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวแนทจะตักใส่
This is
ถ้วยที่แนทเตรียมไว้แล้วก็เอาเข้าอบนะคะ
Inessa. Me and Nessa combined.
นี่เขาจะมีความ
I'm not me.
ข้นขึ้นกว่านิดนึงเนาะ
That's easy.
ใช่ ใส่ไปเลยโรยไปพยายามอย่าให้หก นี่ให้เพื่อนๆก็ดูชีสแบบเน้นๆทุกคนนี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวแนทกำลังจะเอาเข้าเตาอบแล้วนะคะแนท preheat ไว้ที่ 375 ฟาเรนไฮต์นะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเขาใส่ไปในเตาอบนะคะ แล้วก็รอจนกว่าตัวชีสจะละลายนะ โอเค เข้าไปเลยนะคะ เอาเข้าเตาอบเสร็จนะคะ ก็เอาออกมาพักให้เขาเย็นนิดนึง ความชีสอร่อยเลยค่ะร้อนความเลย กินกับตัวแผ่นตอร์ติญ่าก็อร่อยค่ะ ถ้าใครที่อยากกินกับแผ่นตอร์ติญ่าแบบนี้ต้อง ก็คือพอเอาออกจากเตาอบเสร็จก็กินได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอเย็น เพราะถ้ารอเย็นเนี่ยเขาจะเกาะตัวนิดนึงนะของชีส อร่อย
I'm trying to get it out.
เดี๋ยวนี้เอาช้อนตัก มันต้องแบบเปิดออกก่อน ไง
I want to
อืม อืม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  อืม
Mm.
หนูนะ
The left part is very good.
Yeah ได้หลังให้กล้องอ่ะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ
Bye bye.
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
We finished our video. You like this video? Subscribe it and like our video.